ชีวิตของคนเหล่านั้นเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความรักของแม่ที่มีต่อลูกก่อนที่ลูกๆผู้เป็นที่รักของพ่อของแม่ทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในขณะที่ดวงจิตของลูกทุกคนที่กำลังสงบอยู่นี้ นับว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการไข้ควรพินิษพิจารณาถึงเรื่องราวชีวิตในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเพื่อว่าเราจะได้เห็นตัวเองที่แท้จริงชัดขึ้นนั่นคือเป็นการเริ่มต้นของหนทางในการแก้ปัญหาในชีวิตเราทุกคนจะพากันน้อมระลึกนึกถึงตัวเอง เมื่อครั้งยังเยาว์วัยเป็นเด็กตัวในน้อยที่มีความร่าเริงสนุกสนานแจ่มใสเรามักจะได้เห็นรอยยิ้มอันสดชื่นของแม่ปรากฏอยู่เสมอช่างเป็นยิ้มที่อบอุ่นงดงามที่สุดในชีวิตของเราเราแสนจะมีความสุขใจส่งยิ้มใสๆให้กับแม่เราจะคิดถึงวันเก่า ที่แม่เคยดูแลและเอาใจใส่เลี้ยงดูอุ้มชูเรามาเรายัางจดจำสัมผัสแห่งความรักที่นุ่มนวลอ่อนโยนนั้นได้ยามใดที่เราเจ็บไข้ไม่สบายเรามักจะมีแม่อยู่เคียงข้างกายเสมอคอยรักษาพยาบาลและเฝ้าปลอบประโลมใจคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดถูทาความสะอาดสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย โดยมิได้รังเกียจแม้นยามใดที่เราหวาดกลัวและร้องไห้แม่ก็จะคอยช่วยซับน้ำตาและพูดจาให้กำลังใจเราเสมอยามเมื่อเรามีความทุกข์ร้อนกายใจรู้สึกว้าเวและเงียบเหงาเราจะหวนคิดถึงแม่มากที่สุดท่านทั้งรักและหวังดีกับเราอย่างบริสุทธิ์ใจ ยากที่จะมีผู้ใดเสมอเหมือนแม้ชีวิตแม่ก็ยอมที่จะสละเพื่อเราได้แม่รักและจริงใจต่อเราตราบเท่าชีวิตที่แม่จะหมดลมหายใจขอให้เราได้ใช้ช่วงเวลาแห่งความสงบนี้หวนคิดถึงคุณความดีของแม่หรือใครก็ตามที่ได้ทำหน้าที่เฝ้าเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจ,จนโต เมื่อเราได้คิดถึงคุณความดีของแม่แล้วเราจะไม่ลืมทบทวนคิดถึงเรื่องราวความผิดพลาดในครั้งอดีตที่เราเคยทำไว้แก่